มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าสกอนชาติก่อนสก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี่มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday แห่พอโนแห e เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่าแห่มีมีมีอารตมาก็ถามต่อไปวันไหนเราเมื่อวานมันผ่านมาแลว้วเขาบอก historical มันผ่านมาแลว้วทีนี้อารตมาก็ถามไปอีกว่า ool, need, me, พรุ no ่งนี้มีไหมทูมเ o ลโลแห่พอโนแห่ฝรั่งบอกชั่ว แซงเล็กทโโูมโแฮบแน่นอนพรุ่งนี้มีอาตมาก็ถามต่อว่าไหนละพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่อจยางไรว่ามันมีทูดีวันเนี้ยวันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผลบุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวันอันตรายจากกรรมบาปบุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปราบปลื้มใจ